สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมจูเนียร์ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการตกแต่งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Samsung ครับ นั่นก็คือเครื่องนี้ครับ Galaxy Z Flip สาม ห้าจี สมาร์ทโฟนสุดล้ำจาก Samsung ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมา custom ให้มัน touch ในสไตล์ของเราครับ เครื่องเล็กแบบนี้เนี่ยแต่เจ๋งสุดๆครับ อย่างแรกครับผม cover screen ครับ ขนาดใหญ่กว่าของเดิมถึง สี่ เท่าครับ และที่สำคัญครับ ฟังก์ชันคือเท่มากๆนะครับ คือการถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ รวมถึงการเปิดเพลงได้ด้วย ที่สำคัญครับ สามารถตั้งภาพพื้นหลังตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าภาพเคลื่อนไหวได้อีกด้วยนะครับ เรามาเริ่มตกแต่งดีไซน์ให้เป็นสไตล์ของเราเลยดีกว่าครับนะอย่างแรกนะครับที่เราต้องมีก็คือนี่ฮะเคสใสครับผมหรือว่า Clear Cover with Ring นะครับผมก็จะมีห่วงคล้องนิ้วมาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เอามาตกแต่งที่จะติดไว้กับตัวเคสใสของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่มีนะผมก็สามารถไปปริ้นแล้วก็ตัด แล้วก็สามารถเอามาใส่ข้างใต้ของตัวเคสใสได้นะผมก็จะแบบสนุกในการ custom นะเริ่มกันเลยดีกว่า แกะออกมาครับนี่ก็จะมีสองอย่างก็คือตัวเคสของเรานะครับนี่คือเคสใสนะครับแล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกนะครับผมที่เราเนี่ยจะตกแต่งสติกเกอร์ลงตรงนี้นะครับผมเพราะเวลาเราเบื่อเนี่ยเราจะได้แบบเปลี่ยนได้เคสจะได้ไม่ต้องแบบซื้อเปลี่ยนบ่อย ก็พยายามจะใส่ความชอบของตัวเองนะครับเอาไว้ด้านหน้าตรง cover screen นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่แบบว่าชื่นชอบรูปจากนิตยสารอะไรเนี่ยเราก็สามารถไปซื้อมาแล้วก็เอามาตัดแปะได้นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราเนี่ยก็จะมาลอกแผ่นพลาสติกใสนะครับ ตรงนี้เพื่อจะแปะกับตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ ตั้งโทรศัพท์ไว้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆนี่ฮะแปะแล้วก็กางออกมาหน่อยนะครับทำแบบนี้จะสะดวกสบายกว่าในการที่จะใส่เคสเข้าไปนะครับ เราก็ติดเคสจากฝั่ง cover screen เราก่อนนะครับ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยละ เนียนตาเลยนะฮะ ดูไม่ออกเลยอ่ะโอเคเรียบร้อยละแบบนี้นะฮะ ก็จะสำเร็จออกมาแบบนี้เลยครับอึ๊บ นี่พอเราพับออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ด้านหน้านะครับผม แล้วก็ด้านหลังแบบนี้เลยครับ เมื่อเราเสร็จนะฮะการทำเคสสติกเกอร์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมาทำสายคล้องกันเลยครับผม ผมอยากได้แบบเป็นสายคล้องคอแบบว่าแมนๆเท่ๆหน่อยให้เป็นแฟชั่นหน่อยนะครับ ก็จะมีนี้ที่จะเป็นใกล้เคียงที่สุดครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะคล้องแบบนี้ แต่ว่าทำแบบนี้มันก็จะแบบดูธรรมดาไป เราก็จะเพิ่มเติมด้วยการใส่ accessory เล็กน้อยให้เขาอยู่ระหว่างตัวสายคล้องแบบนี้ครับ เพื่อห้อยออกมาแล้วดูเป็นแฟชั่นมากขึ้นอะไรเงี้ย อ่ะลองดูกัน เรียบร้อยนี่ฮะสายคล้องคอของเรานะฮะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะติดกับตัวริงของเรานะครับนี่เลยถ้าเรายกออกมาโชว์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง accessory เลยนะครับผมดีสวยงามมากสำหรับเพื่อนๆที่มี Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้าจี เครื่องนี้แบบผมเนี่ยสามารถมาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับผมเพราะว่าเรามีกิจกรรมจาก Samsung นะครับนั่นคือ My Flip ไอ ดี นั่นเองนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยตกแต่ง Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้าจี เครื่องนี้ให้ออกมาเป็นตัวเองมากที่สุดครับผมเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ แฮชแท็กมาที่ MyFlipID และ Galaxy Z Flip สาม ที เอช นะครับผมเพียงแค่นี้เนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลพิเศษจาก Samsung นะครับนั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองนี่ครับนี่คือ Loewe Nano Puzzle Bag นะครับผมอ่าสวยงามมากครับเพื่อนๆอยากได้ไหมฮะอยากได้ก็ต้องร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับอย่าลืมนะครับ My Flip ไอ ดี นะครับไปก่อนครับ